มื้อนี้สิมาเยี่ยมยามหมองหอยก่อน ได้ข่าวว่า อยู่ผู้เดียวว่าซั่น ทุกข์ยากลำบากจังไดบุสิมาเบิ่งก่อน หอย อยู่บ่ อยู่บ่
เยอะ
อ๋ออยู่หม้องนี้บ่ อยู่ผู้เดียวติ
ผู้เดียว
อ๋อโอเคโอเค อยู่ผู้เดียวมาจักปีแล้ว
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว พ่อกับแม่ บ่มีบ่
เสีย เสีย
เสียเสียทั้งสองคน
อืม คนหนึ่งเสียอยู่บ้านเก่า
อีกผู้หนึ่งน่ะ
คนหนึ่งเสียอยู่นี่
ไผเสียอยู่นี่
บอก
อืมมีพี่น้องกี่คนน่ะ
มีอยู่สองคนบอกนิ่มก็พี่สาว
อืม อยู่ผู้เดียวมานี่หลายปีแล้ว บ่มีเมีย
นี่ เสียด้วยกัน
อืมอยากคือกัน
เออ
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากจังได
แต่ มันกี่แล้ว
อืมบ่ค่อย ได้ข่าวว่าอยู่ผู้เดียวลูกเมียก็บ่มีพ่อแม่ก็ตายเบิด
ตายไป
ก็เลยมาเยี่ยมมายาม
อืม
นี่หมองหมองนอนนี่สิ
นี่มองนอน
อืม เวลาออกหลังบ้านเปิดไปทั้งคุณ
เปิดออกไปหลังบ้านเลย
ไปรับจ้างเขากินดิ มีงานก็ไปทำบ่มีงานก็บ่ไป
อืม
อยู่ผู้เดียวจังซี่ล่ะ
อยู่ผู้เดียว
อืม ไผละซื้อให้ทีวี
เสียเอง
โอ้ซื้อเองจักพันน่ะ
โอ้
สองสามพันมั้งเนาะ
คนเดียว
อยู่ผู้เดียวบ่เหงาติ
เหงาเฮ็ดจังไดแล้ว
เนาะอยู่ผู้เดียวเหงาแล้วเนาะ
บ่มีเงินหาเมียมันเข้าเนาะ
เออบ่ต้องไปเอาดอก
เออ
บ่ต้องอย่างมีลูกหรอก
อืม
มื้อนี้ก็ซื้อของมาฝากนี่ซื้อปลากระป๋องมา จักโหลนี่ห้าสิบ
โหล
ปลากระป๋องข้าวสารห้าโล แล้วก็ไข่ไก่ ไข่ไก่แผงหนึ่งมั้งนี่
อืม
ก็ สิให้เงินไว้ใช้อีกจักร้อย บ่มีเงินหลายดอก เห็นว่าอยู่ผู้เดียวเป็นตาเดือดตนเป็นตาสงสาร ก็เลยซื้อของมาให้มาเยี่ยมมายาม
เออ
ให้เงินไว้ใช้เด้อ แต่สู้ไปชีวิต
เนี่ยแล้ว
ผู้อื่นเขาบ่อยากสู้ก็สร้างเขาเราต้องสู้ไป
อืม
เฮียนนี่ก็เฮ็ดโดนทีนี่
เดินแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้ว
แต่กี้มันเป็นเฮียนใหม่บ่
เฮียนใหม่
อืม มื้อนี้บ่ได้ไปไส
บ่
หมอแหงใส่กระโปรงอยู่ใส่อยู่ข้างหลังนั่นบ่
หลังหลังบ้าน
อ๋อ วิทยุก็ฟังได้อยู่เนาะบ่เหงาเนาะ
ได้บ่เหงา
มีทีวีที่หยังอยู่
อืม
เดี๋ยวพายางไปเบิ่งแหน่ข้างหลัง นี่ก็หมองนอนเพิ่นนอนผู้เดียวนี่มุ้งหมอน กลางนอนผู้เดียวนี่อันนี้เพิ่นนอนเล่นนอนเล่น นอนเบิ่งทีวีแล้ว เอาเกิบไปอยู่บ่ ไปหาเบิ่งข้างหลังนี่เดี๋ยวไปหาใส่เกิบก่อน อ๋ออันนี้หมองขั้วเพิ่นนี่ขั้วเพิ่นนี่อันยังนี่ของน้ำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปใส่เกิบก่อน อันนี้ก็ออกมาหลังบ้าน หลังบ้านเพิ่นน่ะเนาะ นี่นี่บ่หมองเพิ่นดังไฟหุงข้าวอยู่หมองไหน หมองนี่บ่ ย่างมาติให้ให้เขาในนะ นี่โอ้ฟืน ฟืนบักต้นบักลำไยตัวนี้เฮ็ดนี่แม่นบ่
ข้อ
อืม ชีวิตคนเฮาก็ได้ส่ำนี้ล่ะชีวิตเฮาก็อยู่แบบพอเพียงเนาะ บ่หรูบ่หราคือเขาดอก
แค่นี้แหล้ว
อยู่ตัวผู้เดียวบ่ต้องหยังหลายหรอกบ่เอาหยังหลาย
อืม
นี่สังกะสีสิมาไว้เฮ็ดหยังนี่
ต้องมาซื้อบ้านนี้
เขามาฝากไว้ติ ที่เบิ่งคือหน่อยแท้ว่าคือสองงานคือผู้ผู้อื่นเขา
คนเฒ่าขาย
อ๋อขายอันนี้ให้เขา
อืม
โอ้
นี่ละเพื่อแค่นี้ละ
สุดเท่านี้ ก็เฮ็ดความสะอาดอยู่นี่เนาะ
เฮ็ดความสะอาด
สะอาดอยู่ บ่สกปรก นี่อยู่ผู้เดียวก็ซ้ำนี่ก็ดีแล้วรู้แล้วนี่ อันนี้ฟืนบ่นี่ฟืนหามา
หามา
อืม พาเบิ่งรอบๆบ้าน เพิ่นก็เป็นตะเลตัวเนาะเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะลูกเมียบ่มีพ่อแม่ก็บ่มีเนาะ หาเช้ากินแลง ย่างก่อนย่างก่อน หาเช้ากินค่ำ มื้อใดหาได้ก็ได้กิน
ได้หาบ่ได้ก็อด
มื้อใดหาบ่ได้ก็อดบ่
นั่นแหละ
อืม ข่อยก็ซอยเจ้าได้ส่ำนี้เด้อ
ครับ
ซอยเจ้าบ่ได้หลายดอกมีทำใดก็แบ่งปันกันไป
อืม
ได้ส่ำนี้ล่ะ
อืม
ไปเดี๋ยวเขาไปนั่งหันคุยกันต่อก่อน ค่าน้ำค่าไฟเสียหลายปานใดเดือนหนึ่งอย่างนี้ค่าน้ำหลายปานใด
ค่าน้ำเท่า ประมาณ ยี่สิบบาท
โอ้ยี่สิบบาทเองจิ๊บจ้อย ค่าไฟล่ะ
ค่าไฟ บ่ค่อยได้เสีย
บ่ค่อยได้เสียบ่มันบ่ถึงผู้เดียวเนาะบ่ต้องรู้หลายหยังหลายดอก อืมอิหยังอะกระสอบอิหยังอะฮะข้าวโพดบ่
บ่ขันสอบ หัว
ยุ่งคือสิหลายเนาะอยู่นี่เนาะ
หลาย
ไม่ไงเอียงของท่านลืมสื่อลาว
ยายแดง
แบนแบน
หัวก็ ตายโดนแล้ว
อืม เออ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเด้อ สวัสดีครับ